สบายดี มาแต่พุ่นก็มากินนี่อีก
มาพี่น้อง
ไม่
กินข้าวเฮือนคนบ่ได้อิ่มคือเขากินข้าวเฮือนเฮาได้ มันบ่ได้เต็มที่ได้พี่น้องเอ้ย
ไว้ให้ลูกชายกัน
ก็กิน ตามเด่นตามหัว
กินกับเปียกคุณเจ้า เปียกลาว ข่อยปรุงขาวๆนั่นนี่ได้ผมบอกว่ากัดหมกเพชร หัวข่อยยึงแล้วมน
ทุกครั้ง ขับรถ
ผมจะมันตรงยึงมันบ่คือผมข่อยดอกผมกับมันกูด ผมกูดนะคะ ยึงมันบ่เป็นดง เอา จับลูกหนึ่งเข้าปากมัน
อืม ฝากไว้ให้ลูก
บ่แม่นเด้อเฮ้ย
อืมพุงนะครับว่า
เป็นห้องน้ำไม่เท่า
ก็เห็นอันคอมเมนต์แล้วนะ ขอทานออนไลน์ว่าสัก สลองได้เงินอิหยังก็ได้เงินบริจาคว่าสัก เฮ้อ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  สาธุ
อิจฉาจนถี่ขึ้นสมองอ่ะสงสัย แล้วข่อยไปได้น้ำดอก
อิจฉาเฮาได้ใครตัวเฮาบ่ได้ได้นำนี่ที่เฮาบ่ได้มีส่วนได้นำนี่
เขาผ่ามาปัวเด็กน้อยโอ้ยจนมันซาดได้เนาะ
เขาก็หักเล็กน้อยแต่ว่าเขาต้องซอย เขาต้องซอยกันโอนไปกันได้
เพิ่นบ่ เพิ่นก็อยากได้หั้นนะว่าจังซี่ซะเพิ่นอิจฉา เพิ่นอยากได้เงินโอนสงสัย ป่วยเอาเลย
ป่วยแล้วก็รับบริจาคเอาสิ
ป่วยเอา ป่วยแล้วก็ ป่วยรับบริจาค
ผู้ได้รับบ่เว้าให้มาเว้าให้ผู้บ่ได้รับ ข้อยกำลังงึด ขอทานออนไลน์ว่าซั่นไปขอผู้ใดใส่นอบาดนี่ มาเว้าหน้าด้านๆเนาะเขามาเว้าตะหน้านี่พู้
ถือตีนมันหล่นมา สองตีนแล่นโดดโลดบ่
จักแล้วบ่ฮู้ บ่รับประกัน
ตัวหน้ามันพอเหมาะแม่ๆอยู่ซะขันมากะ
อืมบ่กล้าเว้าดอก
บ่มีเสียงซะขันมาตัวหน้าก็เอื้อนใส่ซักไฟอยู่ดอก มีจิรี่อยู่นะ
บ่ได้เก่งดอกแต่ว่า คนเฮาหั่นนะ บ่ฮู้จักคิด ที่ว่าใส่เขานะ กับเอาเรื่องรถข่อยนั่นก็คือกันยังบ่แล้วบ่ทั่ว
เป็นหยัง
บ่ข่อยซื้อเงินสดว่าซั่นอ้น เดี๋ยวเงินมาสัซื้อเงินสด ก็ยังว่ารถดาว เอาเงินมาจากไหนวะเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวจะแจ้งหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบว่าซั่น เอามารถเป็นหยังดอก
ข้าจะอยู่ลาวเนาะบ่มีหน่วยงาน
เขามาตรวจสอบการเงินว่าซั่นเนาะเงินมันมาจากไหนว่าซั่น งานการก็ไม่ได้ทำ
เห็นคลิปอยู่เนี่ย นี่แหละงาน
รถก็ยืมเอาไปกู้ไปยืมหนี้ยืมสินมา คนอยากได้เนาะเงินเป็นหนี้ เขาบ่เป็นหนี้มันบ่ได้ของเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืมทิชชู่ให้ข่อยดู บ่มีก็ดาวดาวก็ได้ขี่ใจใหญ่ก็ได้ขี่รถใหญ่
อืม
ข่อยหาข่อยใจบ่ใหญ่เขาก็เลยบ่ได้ขี่
กล้าได้กล้าเสีย
อืม รายได้ข่อยบ่เพียงพอข่อยก็บ่เอา ข่อยพอจะได้กินไปมื้อ
ข้อยก็พอจะได้จ่ายงวดรถข้อยก็พอแล้ว อดเอา
ๆก็ขึ้นรถใหญ่
ทำใจมันเบิดงวด
ไผก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละ ความสะดวกสบายหมด
เออสะดวกสบายนะ เป็นหนี้ก็ยอมได้
ความสะดวกสบายมาเลยบ่
เฮาหามา เฮาดาวมา เบิดสุดความสามารถแล้วบ่ไหวแล้วก็คืนเขาแค่นั้นแหละ
อืม นั่นแหละ
อืม
เอาบ่ไหวแล้วเอาขึ้นไปซะบ่ไหวแล้ว
อืม ถ้ามันจะมีการยึดรถกันบ่ปะ
เสาพี่
อืม แต่คนเฮาก็จะพาดูถูกเจ้าของ
ขันยังเงินบ่มี
บางทีซื้อหวยอาจจะถูกก็ได้ มาหรือเปล่า พม่า คนดูถูกเจ้าของบ่ดีดอก
คนที่โทรหา
คนอื่นดูถูก ให้มันดูถูกไปแต่ตัวเองล่ะตัวเฮาเองอย่าไปดูถูกคือว่าเจ้าของต้องเฮ็ดได้ต้องทำได้คือคนอื่นเขาคนอื่นมีเราก็ต้องมีเหมือนเขา สู้ว่าซั่นซะ
ที่มันเปียก
มาแม่งกระเปียก
กินแล้วขออิ่ม กินข้าวอิ่มแล้ว
หลายปานใดเลยเฮ้ย
เจ็ด
มาแต่ใส่
มาแต่บ้าน
เขาทางให้ข่อยไปแล้ว
แล้ว
อืมเหลือแต่กวดจูด
เฮ็ดเพาะก็ออกแล้วในดินน่ะ
เห็ดเพาะเต็มอยู่ในดินเฮาเว้ย เขาเก็บแกง
จะไม่ได้เก็บมาหรอก
บ่ได้เก็บแล้ว ปลามนบ่ฮ้อน
โอ้ยสิได้ดอกหนึ่งนะเขาเก็บเบิดบ่แห้ง
ปัญหาเขียดีๆยังหลายอยู่แหละมุนเลย อืม
เกือบไก่ครับ
ผักก็มีแต่ผักอันนี้เนาะ
อืม
ผักกูดๆนี่นะ
ตัวนอนหลับหลับลงไง
อะไร อยู่น้ำแม่เฒ่า หิวข้าวไปเลยนี่ ไข่ตุ้นในตู้เย็นนะ
เกือบไก่ เกือบไก่ก่อน
อืมระวังหิวข้าว
เกือบหรือเปล่า
นัวแซ่บเลย แมงวันนี่พอพูดไอ้นี่เนาะ เจ้าเอ้ย ตายเลย
อากาศจะมันเอาเนาะ คลิปก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่กิน หิวแล้วก็กิน
โอ้ยฮอดแมงวันแท้ๆ ผักเขาก็บ่ได้แทนที่สิซื้อผักสลัดในนี้เนาะมาให้เขาเทื่อละสองสามต้น
แพงเด้สาบ
แพงบ่ได้เนาะ
ตลาดผักเสริมผักเสริมก็ยังแพง
นี่มันเขาให้น้อยเดียวเนาะ
อืม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ครับสวัสดีแล้วก็สบายดีเด้อ
อืม
ค่ำละเตรียมตัวเมื่อก่อน